เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรน้ำ
ปูหัน
อะไรมาพี่
ปูหัน
หืม
ฮะ
ปูหัน
ปู่หันเองเฮ้ยท่านผู้ชมปู่หันเอง
ท่านผู้ชม เอา
มามี
ปูหน่อย เดี๋ยว
นี่ครับบางเสียว้าย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้
อุ้ย
เฮ้ย เนี่ย
อีหยัง
บ้านบ้านอยู่บางนี่ เป็นเงา นี่ เห็นดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ
ทางน้องน้ำ Channel แล้วก็
ตอนนี้อยู่ที่ศาลปู่น้อยนะคะท่านผู้ชมวันนี้เดินทางมากับ
น้องปาล์มมี่นะครับผมนะ วันนี้วันนี้ปาล์มมี่เขาอยากมาเองนะท่านผู้ชมนะ
หนุ่มอาร์มนะคะ นี่รถหนุ่มอาร์มแล้วก็
สวัสดีค่ะ
น้องปามี่นะคะท่านผู้ชม
เออ เออตายแล้วที่นี่
มากับปามี่แล้วก็หนุ่มอาร์มนะคะมานับกันสามคนค่ะ
วันนี้เอารถมาสองคันนะครับเอาคันนี้มาแล้วก็คันนี้มาด้วยคันนี้ เบียร์รถคันนี้
ท่านผู้ชมอุ้ยกล่องข่อยคือเอียงสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถือไฟ ไฟหักท่านผู้ชมมึง
คันนั้นยังไม่ได้ป้ายทะเบียนนะยังไม่ได้ป้ายทะเบียนแต่ว่า
ไฟหักนะคะนี่
ก็การันตีว่าสามห้าศูนย์ไปก่อน
ขาหัก
เพราะว่ามันมันมัน
นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ซีซีมันสามร้อยห้าสิบซีซีนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ปู่น้อยเพราะว่า
ส่องทะเบียนรถ เจ็ดหกหนึ่งสองนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่ที่ปู่น้อยเพราะอะไรเพราะงวดที่แล้วผมมาขอโชคขอลาภผมได้มาห้าสามสองเลขเซียมซี เลขที่หาสามสองนะครับดีแต่ว่าหาสามหกแต่ว่าหาสามหกเข้าสามตัวตรงๆแล้ว
มาตามต่อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
อันนี้ทำไมถึงถึงอยากมา
หนุ่มอาร์มมางวดที่แล้วนะคะหนุ่มอาร์มมางวดที่แล้ว
อยากมาด้วยใช่ไหมโอเค
เพิ่นเลขเลขเขาเนาะค่ะสามสองนะคะท่านผู้ชม
ก็ น้องปามี่อยากมาด้วยมาขอโชคขอลาภด้วยปะ
นี่ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆก่อน
มีไหมแน่นี่
นะคะท่านผู้ชมว่า
เดี๋ยวมา
มีเอียงผิดหูผิดตาบอเนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นประมาณนี้เลยนะครับ
นะคะ
อ่า นี่ครับ
เอ้าอุ้ย
ไม่ยัง
มีเด็กมาด้วยนะคะสวัสดียัง
นี่ครับ น้องน้ำ Channel นะครับผมนะ
ปามี่สวัสดียัง
อืม
ค่ะ นะคะ วันนี้ปามี่ก็มาด้วยนะคะท่านผู้ชม อืม
อืม
คือนางแห้งเลย
ไปนะครับ
อุ้ย
อ่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าถือว่า
น่ะ
โมเมนต์นี้มันขึ้นจริงไหมมันรถเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ
นี่ครับผมที่ปู่น้อยนะครับผมนะ มาขอโชคขอลาภกันของงวดวันที่หนึ่ง เมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ นี่เดี๋ยว
นี่นะคะท่านผู้ชม
เอาขอขอเอาของไว้ก่อน ผมต้องเปิดเตรียมของมาอยู่ เอามีเดี๋ยวมาเตรียมของนะลูกบูสาเด้อ บูสาให้เรียบร้อยแล้วเบิ้งเบิ้งขอเบิ้งสำรวจกันก่อนเด้อ
ปู่น้อย นะคะ นี่
เบิ้งสำรวจเรียบร้อยแล้วก่อน บ่มีผู้ใดมีหยังบ่มีคนมาแกล้งบ่นำนะเบิ้งอีนำ ฮะเบิ้งหน้าผุดเลยมีคนมากงมาแกล้งวะ
วันนี้
มาแกล้งหมูเฮาบ่ บ่สิว่า
ไม่มีนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำซอง
เราเราต้องดูก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ
ซองเมืองแล้วตอนแรกนะคะท่านผู้ชม
อ่าดูก่อน นะครับ
บ่มี
มีอะไรไหม
มีแต่ขอนไม้ ต้นไม้ใหญ่นะคะที่ ฮะ
ไม่แกะไม่มี
ไม้แกวด อ๋อนี่ไงปามี่ นี่ ไม้กวาด
มันไม่มี
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ปามี่ปูสาดเนาะค่ะปูเป็นบ่ ปูสาดเป็นบ่นะคะอ่าปีเทอมแหละมันบ่ใช่ไหมเทอมอ๋อปูจังสี่เนาะค่ะนี่สำหรับนั่งคนเดียวนะคะท่านผู้ชม
แบบนี้
นะคะปิดเทอมยัง
อีกแล้ว
ปิดเทอมแล้วนะคะท่านผู้ชมเขาปิดเทอมแล้วนะคะน้องปามี่ปิดเทอมแล้วอ่ะปูดีๆ
เฮ้ยตุ๊กแก
มา
ตุ๊กแกร้องท่านผู้ชม
เรื่องธรรมดา
อืมเป็นเรื่องธรรมดาเนาะปามี่เนาะ
หนึ่ง
อ่ะเตรียมเลยนะเตรียมเป็นบ่ล่ะ
สอง สาม
ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม
สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด เจ็ดเทีย
อืมตุ๊กแกร้องเจ็ดครั้ง
เจ็ดเทีย ตุ๊กแกร้องเจ็ดครั้ง
นะคะท่านผู้ชม
ไม่ใช่ว่าแปด
อ๋อตึงหลังคา
น้ำระวังนะน้ำด้านคุณ เออต้องระวังให้ได้ห้อง
อืม
บ่ได้เด้นี่
นะคะท่านผู้ชม
ซองให้ทั่วๆเด้อว่ามีหยังบ่
ก็คือต้องสำรวจก่อนนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า
เออต้องทั่วๆเด้อ ว่าแถวนี้บ่ย่านนะครับ
แม่นค่ะเพิ่นมาเพิ่นบ่ย่านเพิ่นอยากมานำ
เพิ่นบ่ย่านเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่ามาหาปูเนี่ยเพิ่นบ่ย่านอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับผม
นะคะฮะ
บ่เป็นหยัง ถือว่าบ่เป็นหยังเกิดขึ้น ก็เลขจะลืมเลยนะหมองเสาเพิ่นตรงกลาง
เจ๊
ไอ้ไอ้ไอ้เห็นเป็นแต่บักเก่าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
อุ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่งๆไว้
นั่น ไม่เจ็ดหนึ่งก็เก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตรงเนี้ยแม่นบ่
ไม่ ถ้าไม่เก้าหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดหก
อืมแม่นค่ะ
แม่นปะ อ่าณจุดตรงนี้เลยนะครับไป เดี๋ยวมากราบมาขอโชคขอลาภกับศาลปูหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ปามี่เขาว่าจะขอโดยตรงเลยเขาตั้งใจมาด้วยใช่ไหมมี่
ฟาดห่อนท่านผู้ชม ร้อนมาก
ใช่
ตั้งใจมาขอโดยตรงใช่ไหม
ใช่
ใช่ไป โอเคครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม
ไปครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทั้งสองช่องนะคะ
นะครับ บอก เอฟ ซี ก่อน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ วันนี้ท่านผู้ชมมาถ่ายกับน้องน้ำแล้วก็น้องปามี่มาด้วยเพราะว่า งวดที่แล้วนี่ที่ผมมาขอโชคขอลาภนะผมลุยเดี่ยวเนาะ เลขเซียมซี่เขาหาสามสองท่านผู้ชมเอ้ยนะครับเขาคักคักเขาคักเขาแน่ นะครับเออ
มีเปลจานลูกคุณเปลจานหน่อยนะเลย เออจานใหญ่ก็ได้จานสีฟ้าน่ะ
อาจารย์ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นอากาศอบอ้าวร้อนๆนิดหนึ่งเลยฮ้อนฮ้อน
นี่มาทางนี้นี่
เออ วันนี้ขอไปนอนอยู่วัด ไปเล่นอยู่วัดมา มันฮ้อนหลาย
อืมโอเค
เออนอนไปนอนมาขี้นกตกใส่ปากเปะมาหนึ่ง เออขอยก็เรียกว่าไอ้ครีมช็อกโกแลตเรียกไปเรียกมาเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แอบกินมันแล้วขี้นก <laughs> เออนะครับวันนี้ไปนอนเล่นเพราะว่าวันนี้ผมไปกับ ว่าเป็นหยังเพราะตอนนี้มีไง มื้อนี้ข่อยไปกับบ่าวไส้กับบ่าววุฒเพิ่นพาข่อยไปเฮ็ดไอ้ อ่ายุดยุดอยู่หม่องศาลาวัดแหมไปบังบังทิศบ่ให้นกเขาได้ อ่านะครับไปเฮ็ดไปอยู่วัด มาเดี๋ยวจะได้มากราบมาไหว้นะครับมาขอโชคขอลาภกับศาลปู่น้อยของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมท่านจะบอกว่าท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ย ว่าอะไรนะ จะไม่พาน้องปามี่มาทำไมกลางค่ำกลางคืน ก่อนที่ผมจะออกมานะผมได้บอกกล่าวปู่น้อยแล้วว่าปู่น้อยเอ้ยอย่าอย่าตื่นจะส่งลูกหลานหลายเด้อ เอออย่าตื่นจะส่งลูกหลานหลายลูกหลานมาขอโชคขอลาภมา ขอโชคขอลาภปู่แหละประมาณนี้เออแต่ที่นี่ป้ามี่ก็บอกว่าพ่อหนูไปด้วย เฮ้แปลก ที่คือเรื่องเอาอีกแล้วไปไทยไทยรีวัดไปหนูอยากไป อยากจะไปหาปู่น้อยอยากจะไปขอโชคขอลาภอ่า แล้วก็แต่ว่าทำไมวันนี้ถึงได้ได้ได้อยากมาด้วย
จะมาเสี่ยงเซียมซี
เสียง ซี เอ็ม ซี นะครับอ่านะอันนี้เดี๋ยวปามี่ลองคุยกับ เอฟ ซี ดิอยากจะมาอะไรนะ
จะจะมาเสี่ยงเซียมซี
แต่ถ้าเป็นพี่ไอก็จะทำยังไงอุ๋งไออ่ะ
อืม
อืม
อืมเสียงอหย่างปามี
บัวใหม่มันโลนดูพอมันมันมีต้นใหม่อยู่มึงนี้ฝนยังมาขึ้นไหมงาใหม่งามันพลอยมันหักเร็ว ถ้าเป็นพี่ไอก็ พี่สาวเขาหน่อยบิดตัวหน่อย <laughs> เออสี่สี่เห็นไหมเห็นไหมเออเพราะว่าน้องจะเก่งกว่าพี่นิดนึงอืมกล้าแสดงออกกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวข้างหน้าจะได้เอาองค์อายมาถ่ายด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมนะครับผมนะ แต่วันนี้เขาอ่ายินดีมาเองนะครับ มาขอโชคขอลาภไม่เป็นไรได้ยินเสียงมามีเห็นปะเอาตรงนะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงตรงไหนก็ช่างนะ เดี๋ยวเราจะทางเราจะมีสติ มีสติให้มาก ๆนะครับ คือจะไม่โหวกเวกโวยวายนะครับ อืมมาที่ไม่โหวกเวกว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ตกใจเบิดท่านผู้ชม
ว่า อันนี้คอยซ่อมไปซื้อเข้าใจปะคอยซ่อม โอเคไม่ซ่อมไปซื้อดอก
ไฟมีบ่ไฟ
<laughs> ต้องใช้วะเขาซ่อมซื้อเข้าใจปะห่วยอืม
หืมไอ้อามมีไฟบ่ไฟจุด
ฮะ บ่เหลือแล้วนะพกมาพร้อมปึ๊บเป็นหยังนิ่งๆไว้แบบนิ่งๆไว้เด้อเอ้ยจะตื่นตระหนกตกใจเด็ดขาดถ้าต้องนิ่งๆไว้ มาขอโจขอลาปูก็ต้องนิ่งไว้ให้ดีที่สุด เข้าใจไหมนะนี่เป็นวิธีที่
ดีที่สุด
ฮะ
ดีที่สุด
ออกเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็นึกว่าจะตอบเป็นวิธีที่เก้าสิบเก้านะแลมโบ้ใช่ไหมไม่ใช่ไหมเข้าใจเปล่าเข้าใจไหมเจ้ามือนี้บ่ปันใดท่านผู้ชมนะครับมือนี้บ่ปันใดอ่าแต่ว่าคอยได้ยินเสียงคือจังขวกขากขวกขวากคือจัง
เหมือนเสียงคนเดิน
เออเหมือนเหมือนเหมือนเสียงคนเดิน
หึ ใช่แต่ว่าบ่บ่ถ่วงซื่อๆเลยค่ะท่านผู้ชมก็เลยบ่ปาก
ใช่ใช่ บ่ถ่วงบ่ถ่วง ฮะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เราต้องมีสตินะครับ ต้องมีสติสตัง ถ้าเป็นมาวินนะ ทุกธรรมทากับมาวินนะขี่หัวต้นหายนะ เออ ผู้ผัวยันแต่ผู้เมียบ่ยันผู้เมียนี่ไปจก ไปจกปลาดูให้มันของขึ้น เนาะบอกสิก็มาจามปิดจามแปดนะ เออ น่ะ เนี่ยมา
กิ่งไม้นะคะท่านผู้ชม
กิ่งไม้มันโดน
แม่น
อืม มาท่านผู้ชมครับ ก็ เดี๋ยวเรามากราบมาไหว้ขอโชคขอลาภครับผมที่ศาลปู่น้อยนะครับ ของงวดประจำวันที่เท่าไหร่นะ
บ่ได้ใส่ข้อมูลมา
อ๋อโอเค
นะคะท่านผู้ชมยังไม่ได้ป้อนข้อมูลกันเนาะค่ะลืมใส่ข้อมูล
อ่ะเอามาเอามาใส่ข้อมูลนะไปจูนก่อน อ่ะของงวดประจำวันที่เท่าไหร่นะ
สองพันห้าร้อย สอง
หนึ่งเมษา สองห้าหกแปด
หนึ่งเมษาสองห้าหกแปด
โอเค จูนเข้าแล้ว เอออ่ะโอเคครับผมท่านผู้ชมมาบอกมากล่าวพร้อมกันครับผมนะอ่ะเดี๋ยว โอ้ยดอกไม้ ถวายปุยดี นะครับอ่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุเด้อปูหน่อย ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมน้องปามีและกันน้องน้ำ Channel ผ้า เอฟ ซี สุขูสุคน ลูกหลานปูสุขูสุคน เฮ็ดคลิปคลิปนี้ขึ้นมามาทายคลิปปู มาขอโชคขอลาภปู ขอเลขเด็ดๆจากปู ขอของดับของดีจากปู งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เด้อปูเด้อ จัดสามตัวตรงๆ พองวดที่แล้วลูกหลานมาขอก็คือได้หาสามสอง มันเข่าสองตัวเด้อปูถ้าปูให้หาสามหกหาหกสามนี่ มันจะสิแตกสามตัว แต่มื่อนี้นี่กสิมาเขย่าเซียมซี่ จุดเลขถูกคือเก่าปู แต่งวดนี้นี่ขอให้แตกสามตัวเด้อปูเด้อ จัดปังๆเด้อปูเด้อสาธุอ่ะ นะครับ อ่ะมา ปามี่จะเขย่าเซียมซีใช่ไหม
ใช่
ได้ยินว่าปามี่เขาว่าจะมาเสี่ยงเซียมซี นะครับ เสียงโฉกเสียงหลาบนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ว่าถ้าในจุดเลขถูกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังจุดก็ได้ อ่า มา ให้ปามี่ ขย่าเซียมซี่ ฮะ แต่ขย่าเซียมซี่ตัวเนาะเอาก่อนสิขย่าเซียมซี่นี่บอกเก้า เอฟ ซี ก่อนว่า ถ้าหนูขย่าหนูหนูอยากถ้าเย่าเขาจังจริงนะเขาว่ากันไปบอกเก้า เอฟ ซี บอกนี้ ถ้าหนูขนูขย่าเขาที่เป็นยังไงที่ยังไงเออก็ว่ากันไปเนาะ เอาหนึ่งสองสาม บ่ได้ป้อนข้อมูลครับ เออ เอไอถือแล้วพวกไอกิกไปบ่บ่ประจำมันเต็มก่อนบ่
ซี พี ยู บ่ทำงาน
บ่ทำงาน <laughs> อ่ะได้มาแล้วครับ อ่ะ ขยับเร็วลูกบอกก้าวปูได้เร็วด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
อืม
เราต้องมีสติต้องมีสติ นั่น
มา หล่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมหมายแรก
หมายแรกครับผม ได้มาหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหมายแรกนะคะสำหรับเลขเซียมซีโอ้
หนึ่งนะครับ ห่วย อ่ะไม้สองไม้สอง หืม
ไม้ที่สองไม้อะไรแบบนี้เลขอะไร
ได้มาหมายเลขแปด
อืม
อะไรทั้งทุกอย่าง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหรือเจ็ดแปดครับ หมายที่สาม หมายที่สาม ได้มาหมายเลขสามครับ หนึ่งแปดสาม หรือ หรือยัง เจ็ดแปดสาม ไหมปะ
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ดครั้งอีกแล้ว
อ่ะข้างแรกก็เจ็ดข้างสองก็เจ็ด
แม่นค่ะ มื่อนี้นี่ฮ้อนค่ะอากาศมีแบบ มี เอฟ ซี บอกว่าอากาศร้อนช่วงนี้อากาศร้อนตุ๊กแกก็ร้องเป็นปกตินะคะเพิ่นว่า
อ่ะนะครับ ได้แล้วก็หนึ่งแปดสามหรือเจ็ดแปดสามนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ที่ศาลปู่น้อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บของไปก่อนเลย อืม หนึ่งแปดสามหรือเจ็ดแปดสามนะครับมานี่อยู่ที่นี่คอยสินั่งคัดตมาดซะก่อน สีว่าย่างยิงย่างยังไงฟังปะมี่พุ่นหันหน้าไปหา เอฟ ซี มันกันนะ อืม ฮะ ไม่ยัง นี่ป่ะ เอ้า มาจะใส่ละ คือน้ำ
นั่นแหละอยู่หันไป
นี่ป่ะ
แมน
โอเคโอ้ยอันนี้ขี้ทูบขี้ทูบ
ขี่ถูก นะคะ
อืม ขี้ทูบให้เอิญว่าเข้ามาถึกๆได้ว่ามันขี้ทูบเด้ ขี้ทูบนะครับเออ วันนี้ท่านผู้ชมคือ ทำไมถึงได้มาหาปู่น้อยเพราะว่างวดที่แล้วนี่ ผมลุยเดี่ยว ก็เลยเลขเข้า ห้าสามสอง เลขเซียมซีนะครับ วันนี้ก็มาตามต่อ ก็น้องปามี่ก็ได้มาขอด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย คือกับเขาตั้งแต่บ้านน้องจีเนาะเราเอาวัดมาเนาะเขามาทางเขาดิท่านผู้ชม เออ ก็เอาเรื่องเติบอยู่นะครับ มันมันมากกลางคืนหนึ่งเรามากลางค่ำกลางคืนนะครับแล้วก็ต้องรีบรีบรีบถ่ายทำแล้วก็รีบกลับเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
แม่นค่ะ
จะเจออะไรในกลางค่ำกลางคืน เราไม่รู้ว่าเจอแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะครับ จริงๆนะท่านท่านผู้ชม จริง ๆ มันแบบว่า มันกระเสียวแหละเนาะอืมขนลุก
แม่นนี่แหล้วมัน มันมืด มัน มันไม่เหมือนที่ไปปู่ขุนหาญนะคะท่านผู้ชมแบบว่ามืด
เออเออเออ แต่ปู่ขุนหาญมันก็อีกแบบนึงมันก็มีไฟไหม
แม่น
มีไฟมีแสงสว่าง
แต่ขนาดมีไฟก็
เออแต่เรื่องยานเอาเอาตรง
แม่นหม้องหั้นน่ะแรงอีหลีค่ะท่านผู้ชม
สุดๆครับ บางคนบอกว่าเอาผมผมพูดตรงนี้นะบางคนบอกว่าอุ้ยหนุ่มอาร์มไปเอาคนไปซ่อนไว้ตรงไหนอะมีคอนเทนต์เหรอ ไม่มีครับ นี่คือเรื่องจริงถามปามี่เลย ซึ่งไม่โกหกใช่ไหมบอกนี่เรามากันสามคนนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นเห็นเลย ได้ยินเสียงนี่ทำไมถึงได้ยินเสียงหนึ่งอยู่กลางป่าใหม่มันหักดู
แม่นค่ะ
อันนี้เจอประจำเพราะว่าไม้หรือว่าใบไม้ใบไม้ยังไงเนี่ยมันหล่นแปะเจอบางทีก็เป็นพวกกระรอก
แม่นค่ะ
ทั้งสี่ไหม นะครับ
ไปปู่ขุนหาญยังพ้อหนูเนาะ ที่แรกว่าเสียงอิหยัง บัดทีแรกเป็นหนูเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม นั่น คือมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา คือเอาตรงนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย มาขอโชคขอลาภตามศาลต่างๆเนี่ยจะไม่มีคำว่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าผมนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ถ้าผมไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพาไปขอโชคขอลาภหรือพาทำทีมงานไปขอนะป่านนี้เขาเดี๋ยวอยู่บางทีแล้วนะเนาะอีหลี
ค่ะ
นะครับ บางทีว้าย
อุ๊ย
เดี๋ยวนะอะไรวะ
อิหยัง
เมื่อกี้
อุ๊ย
เฮ้ยเนี่ย
อิหยัง
บ้านบ้านอยู่บางนี่เป็นเงาเงานี่ เห็นดี
เงาอะไรล่ะ
โอ้โหไม่เห็นเงาเงาอยู่บางนี่เนี่ย
เงาไก่บ่
ฮะมันบ่แม่นเงาไก่อุ่นมองสารพุ่น
บ่ได้เอาไฟไปส่องเบิ่ง ไอ้อามย่างไปเบิ่งติล่ะอิหยัง
เอาอีดีเอาอีดีเฮ้ยท่านผู้ชมดีได้ขอตาฟ้างกว่าบ่ค่อยเห็นนี่ก็เห็นบ่เห็นมันมืดเหมือนเออคล้ายๆคือจังคนยืนบ่เหมือนไหนบ่เขาเขาคือบ่เห็นบ่
มันมืดเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย
ฮะเออไม่เป็นไร นิ่งๆไว้มามี่ต้องนิ่งไว้ท่านผู้ชมครับ ผมว่าเอากล้องไปดูดีกว่าเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
กล้องไปดูเลขธูปดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมไป
ไป
ไปครับผมไปครับเฮ้ย
ไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่หันเงาอิหยังยังบ่ทันพากันรู้เลยค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมนะ นี่แม่อยู่บางนี้ไหมนะ ไอ้เห็นอยู่บางนี้ดี
ปามี่มา
นี่นี่ไอ้เห็นอยู่บางนี้ดีนี่มองมองแถวๆนี่มองที่ยืนนี่
อุ้ย ถึกศอกเด้อ เออจับไว้เด้อ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ใส่ โอ้ยเป็นกกเสา
เออ ไม่รู้ป่ะ
เฮ้ย
ปูหัน
ไหนอะไรนะ
เฮ้ย
อ้าปูหัน
อะไรมาพี่
ปูหัน
หืม
ฮะ
ปู
ปู่หันเองเฮ้ยท่านผู้ชมปู่หันเอง
ใช่
ท่านผู้ชม เอ้า
ปามีเห็นปู่หันเองท่านผู้ชม
ปู่น้อยเดี๋ยว เพิ่นหันมานำแบบว่า หันมาทางทางนี้เด้อาม
เออเมื่อกี้ปามีเห็นปู่หันเองกับตาเลยท่านผู้ชม
เฮ้ย
ปามีเห็นมันกับตาเมื่อกี้ไหม
ใช่
เห็นจริงไหม
ใช่
เฮ้ยท่านผู้ชม
อืม
อุ้ยเอาเลยไปห้องที่นี่
เพราะว่าเราแบบมั่วมั่วแต่ซองทางนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าปามีอาจสิแนม
โอ้ย
ปามี่มองมาตรงปู่พอดีใช่ไหม
เออ
ใช่
อืม
ฮะหวยก็เป็นเสียงมันว่าจริงดีกว่าไปนี่
เพิ่นหันนี่เพิ่นสิสื่อถึงอิหยังหรือเปล่าไอ้อาม
กับว่าหูคือกันที่ว่าไอ้เห็นมึงนี่ไหม
อืม อือ
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็แนมมาทางนี้ปามีมามาปามีมา
เออ ไม่เป็นเรื่องประธานอีกท่านผู้ชมดูเถอะนะโอเคเนาะ
อืม ทางนี้มีอิหยังล่ะไอ้อาม
อืม
ที่ว่าไอ้อามก็เห็นเห็นเงาอิหยังเฮ้ย
เห็นด้วยกัน
ปูหันอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยท่านผู้ชมอีกแล้วท่านผู้ชมอีกแล้วมันไม่เห็นชัดไหม
อีกแล้ว
ใช
เมื่อกี้เนี่ย่
เมื่อกี้เห็นปูหันไปฝั่งนี้ปูหันมาฝั่งนี้แล้ว
อุ้ย ท่านผู้ชมครับคักคักเลยอะ
อืม
ดูเห็นขยับจริงๆเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
นี่แหละก็เห็นกับตาด้วยกันนี่แหละเอาดีนะเมาเอาไหนดี
ไปเมืองเลขถูกป่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้
อิหยังอ่ะไอ้อาม
อะไรเมื่อกี้น้ำอะไรดูดิดูดิ
อะไรอ่ะคะท่านผู้ชม
เมื่อกี้เห็นอะไร
เห็นไหม
เอ้าไม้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 
ไม่ กะไม่
เออมันหักมากใส่ปะ
บ่รู้
ตรงบนนี้หรือเปล่า
อืม
ข้างบนหรือเปล่า
เอาเอาทิ้งก่อนอืมแต่ว่าเห็นปูเนี่ยหันคักๆเลยท่านผู้ชมปูหน่อยครับผมชัดๆเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
อืม เลขธูปก็ไหม้บ่ทันเบิด
อืมโอ้ยน้ำบ่ไหวเลยน้ำเอาตรงเด้อห้องตกเปล่าเมียดิห้องตรงปลาหมีเห็นชัดๆเลยเมื่อกี้
แม่นค่ะท่านผู้ชม ปามีเห็นเห็นทั้งสองเทื่อแม่นบ่มี่
อืม
ใช่
เห็นกี่ครั้งเมื่อกี้
สองรอบ
สองรอบเลยนะคะ
สองรอบเลยรอบแรกเห็นตรงไหนบ้างเพราะเห็นเหมือนกัน
รอบแรกหันเห็นหันไปฝั่งนู้นรอบที่สองเห็นหันมาฝั่งนี้
อุ๊ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับจริงครับสุดจริงครับแสดงว่าปูน้อยเนี่ยเพิ่นจะซื้อยังไงให้เขาเห็นนะครับเพิ่นจะซื้อยังไงเขาบ่งบอกเขาบ่เออ
อืม อืม นะคะท่านผู้ชม
โอ้โห
เสียงก็
ขนลุก
บ่มื้อนี้มันบ่มีลมเลยค่ะท่านผู้ชม
เออนั่นแหละนั่นแหละคือปัญหา
วันนี้ลมไม่มีท่านผู้ชมเมืองใบใหม่เด้อล่ะบ่ฮอดบ่ติง
มันไม่ติงเลยนะครับอืมไม่ติงเลยใบไม้ก็ไม่ติง
อืม
ไป
อืม
นำเบอร์ไอ้เบอร์ไอ้ถูกดิไปเลยผมไม่ได้ไปสำรวจข้างหลังให้
ยังไม่หมด
ปามี่มามาดูด้วยกัน
เออไปดูดิดิ
เฮ้ยสี่สามสองหนึ่งศูนย์
เฮ้ยเอ้ย
เออ เฮ้ยยังอะ
เสียงหยัง
อะไรทางโน้น
สี่สามห้าหรือเปล่า
เออ ไม่รู้สิ
อะไรทางโน้นท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นนะ
สี่สามห้าหรือเปล่า
สี่สาม แต่ว่าเลขธูปไหม้บ่ทันเบิดเนาะปามี่เนาะ
อ้า อ้า
อิหยัง
เจ็บตะปูโอ้ย
โอ้ย หนุ่มอาม
สอดปะล่ะโอ้ยตีนข่อยโอ้ยน่า
เดี๋ยวรอเลขทูปไหม้หมดนะคะท่านผู้ชม
หนูว่าห้า
ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะ
ใหม่บ่ท่านเบิด
เห็น มันสลับกัน
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อืมไม่ยังไม่หมดนะคะ
เห็นตัวไหน
สี่สาม
สี่สาม
ห้าหรือเปล่า
เบิ่งเบิ่งดีเบิ่งดี
ห้า
ตัวไหนบะหมี่ตัวไหน
สี่สามห้า
สี่สามอ่ะ
เฮ้ยปูหันอีก
อืม
เฮ้ยท่านผู้ชม
แล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนเหมือนเหมือนมันมันเป็นยังไงไม่รู้ท่านผู้ชมเหมือนได้ยินเสียงอะไรแถวๆนี้ด้วยนะครับ ปูหัน
หันมาตรงๆเลยบัดนี้
ตรงๆเลยท่านผู้ชม บะหมี่เห็นชัดเจนไหม
ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ชัดเจนมาก
โอ้โหท่านผู้ชมครับจริงครับ เออ ตัวต้องเลยถูกตัวไหนนี่
อืมเลขห้าน่าจะเป็นเลขห้านะมี่
ห้า
เจ็ดหรือเปล่าหรือไง
ห้า เจ็ด
ดูออกไหมเราไม่เห็นตัวไหน
เจ็ด
เจ็ดเหรอ
เจ็ด
ท่านผู้ชมเอาจริงนะ
ใหม่บ่ท่านเบิดนี่ล่ะ
สุดจริงนะครับบอกว่ามีคนอยู่ข้างหลังไหมมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะผมถ่ายให้ดูเลย นี่ไม่มีเลยครับ ถ่ายให้ดูเลยนะครับ
ขนลุกท่านผู้ชม
อืม
นี่ละมาย่ามกลางคืนก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ มี่กลัวไหม
กลัว
ฮะ
กลัว
ตอนแรกไม่กลัวใช่ไหม ตอนนี้กลัวแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นกลัวแล้ว
อืม
ตัวลงน้ำตัวไหน
เจ็ด
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เจ็ด
สี่สามเจ็ดบ่
ใช่
ปะมี่ดูปูน้อย โอ้โหขนลุก
อืม
อือหือตัวชมเลย ขนลุก ตัวไหนเนาะ
วันนี้บ่กล้าย่างไปไสเลยค่ะท่านผู้ชมคือ
ฮะ
เมืองหมองเลขถูกอย่างเดียวเลยค่ะนี่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
สี่สามเจ็ด
เฮ้ยสามเจ็ดหรือสามหรือหก
หืม
หกบอกหกหรือสาม
แปดบ่
หืม
สามปามี่เห็นเป็นตัวไหนเนี่ยพี่ว่าเลขสามนะ
อืมแม่นบ่ล่ะ
หนูว่าเจ็ด
บ่
เอ้ย
อ่ะ ทั้งหมดไหม
หืม
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
เนาะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแต่ใส่อีกเอา
อ้าวท่านผู้ชม เมื่อกี้เลย น้ำเซฟซี่กินมาประมาณนี้
หยิบจังไดจะเอามือใดหยิบ
เออ
อืมจำมือไหนหยิบ
อืม จะเอามือไหนหยิบ
ปะมี่ใครมีใครหยิบของเซฟซี่ไหม
ไม่
อ้าวมาจากไหนเนี่ย
อืม
ฮะ เบิ้งมือก่อน
อืม
นี่
มาแต่ใส่ท่านผู้ชมเลขไงอ่ะมึงนะ
หนูมีมือแต่หนูไม่ได้หยิบ
อืมหนูไม่ได้หยิบหนูมีมืออยู่ แต่หนูไม่ได้หยิบใช่ไหม
หืม
เฮ้ย เดี๋ยวเนาะค่ะไปซองมึงไปเมืองเลขเซียมซี่กระเด็น
หนึ่งเจ็ดหก
กระเด็นมาใส่บลู
หนึ่งเจ็ดหก
นะคะ หนึ่งเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม
แมน เนี่ย
อืมตรงกับทะเบียนรถอีกต่างหาก
เฮ้ย
อืมตรงกับเลขข้างบนอีก
ข้างบนที่เราเห็น ข้างบน
นะคะท่านผู้ชม
ที่เราเห็นเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งหรือเจ็ดหก
แมน หรือเจ็ดหกนะคะ
แมนตรงไปเลยเฮ้ย
อุ้ยนั่น
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เลยไหนล่ะยิ่งใส่ล่ะ
นั่น
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งเจ็ดหกด้วยนี่โอเคปะปามี่
โอเค
เอาไปเขาไว้เขาไม่ได้ไม่ได้เอามาดิไม่แจกที่คุณไม่ได้เอาออกมา
อืม อืม นั่นแล้ว
ปามี่อยู่กับมาเปล่า
ไม่ได้หยิบอยู่ข้างพี่น้ำแหมถ้ายื่นไปก็เห็นสิกล้อง
เออ เนาะ ถ้าหยิบก็เห็นใช่ไหมมี่
โอ้ย
ใช่
อืม อ่ะ เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะท่านผู้ชม
อ่ะตัวไหนนะ
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ดนะครับ
สี่สามเจ็ดหรือว่าสี่สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
อืม
อุ้ย
โอ้โหเสียงนะผู้ชม
ตามนี้นะคะท่านผู้ชมกับงวดวันที่
สี่สามเจ็ดครับผม
หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
แมนถูกต้อง
นะคะท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชม ผมว่าจะขอลากลับดีกว่านะน้องวะเอาสิขอลากลับดีกว่า
ไป ป่ะ
ทำไมแต่น้องอยู่ดูมาได้ดิอยู่ดูมาได้อี
แม่น อุ้ย
นะครับ
ลูกปลามีเฮ้าเก็บของ
คุณคุณปั๊มมีเออ
อืม
ขอลากลับดีกว่านั่นบอกบอกกาปูหน่อยเลย
อืม
เฮ้ยท่านผู้ชมรถไข่หลังเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านผู้ชมครับก็ตามนั้นแหละนะครับผมนะกับที่อ่าศาลปู่น้อยนะนามเนาะ
แมนค่ะ
อืมไปเบิ้งรอบๆนี้เบิ้งรอบๆนี่ยังวะ
อุ้ยหมาหอน
เฮ้ยยาถอ
นั่น
เอาดี
หมาหอน ไปกลับไปอามกลับกลับ
ไปเถอะ
นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะคะมื่อนี้น้องน้ำนุ่มอามแล้วก็น้องปามีเนาะคะขอตัวลาท่านผู้ชมเอฟ
ไปท่านผู้ชม โชคดีครับผม ครับผม แม่ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะ
ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ
ไปครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ
ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโชคดีครับ